ครับสวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะวันนี้เราก็จะมารีวิวนะตัวนี้จะเป็น ปรีครอสนะฮะ ปรีครอสสี่ทางนะครับตัวนี้เป็น ปรีครอสสี่ทาง STOM Sound System นะฮะ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับตัวนี้ นะฮะ เราจะมีรีวิวสองรุ่นนะรุ่นที่มีไมค์สองรุ่นนะส่วนรุ่นที่ไม่มีไมค์เราก็ไม่ได้รีวิวนะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ ท่านที่ ใช้งานกลางแจ้งนะครับระบบเครื่องไฟนะครับระบบ horn ระบบตู้กลางแหลมนะครับตัวนี้จะเป็นสี่ทางตัวบนนี้จะเป็นสามทางนะครับ ขึ้นมาให้หมด อ่า แล้วตัวนี้จะเป็นสองทางนะครับ STOM Sound System นะ นี่ครับ STOM Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะ อ่า เราก็มีหลายอย่างเดี๋ยววันนี้จะรีวิวคร่าวๆแล้วกัน มันจะมีตัวสามทางไม่มีมาอีก แต่วันนี้ของมันหมด กล่องมันยังไม่เสร็จนะครับ เรารีวิวเท่าที่มันมีนะครับ เอารีวิวไปเลยเลยสองทาง สามทางนะครับ แล้วก็สี่ทางนะฮะ นี่นะครับ ก็อย่างสองทางเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็น อ่าสองทางบลูทูธ ยู เอส บี นะ ตัวนี้จะเป็นสองทางมีไมค์มี sub นะฮะ นะครับสองทางตัวนี้จะเหมือนกับว่าแอมคาราโอเกะในบ้านนะครับมีช่อง sub มีอะไรนะครับตัวนี้นะครับราคา สองพันห้าร้อย นะครับรวมส่งเก็บปลายทางนะครับถ้าเป็นตัวนี้นะถ้าเป็นสามทางขึ้นไปจะไม่มีบลูทูธ ยู เอส บี นะครับจะต้องเล่นเสียบสายเท่านั้นนะฮะเล่นเสียบสายเอานะครับเป็นงานเครื่องไฟดนตรีอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ มาที่สามทางตัวนี้นะครับสามทางตัวนี้แยกอิสระนะครับนี่ครับ low mid high นะครับแล้วก็มี boost เบส boost กลาง boost แหลมไฟวิ่งสามแถวแล้วก็มีชุด pre แล้วก็ชุด ชุดไมค์ที่มี Echo สองตัวนะครับสามทางมีไมค์สองตัวตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ห้าพันเก้าร้อย นะครับส่วนส่วนตัวสี่ทางนะครับที่เปิดอยู่นี้นะครับ ส่วนตัวที่เปิดทดลองอยู่นี้นะครับ จะเป็นตัวท็อปสุดของเรานะครับ จะเป็นตัวสี่ทางนะครับ ไมค์สี่ตัวนะครับ แยกอิสระนะครับ low mid mid high แหลมนะฮะหรือว่าแยกสี่ทางนั่นเอง แล้วใช้ไมค์ได้ถึงสี่ตัว ชุดไมค์ก็จะปรับแยกอิสระนะครับนี่นะครับไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์สามไมค์สี่นะครับชุดไมค์ก็จะแยกอิสระ ตัวนี้จะราคา แปดพันห้าร้อย นะครับ แปดพันห้าร้อย รวมส่งเก็บปลายทางนะครับ สองพันห้าร้อย เก็บปลายทางนะครับสำหรับสองทางนะครับสามทางก็ ห้าพันเก้าร้อย นะครับเก็บปลายทางนะครับ แล้วก็สี่ทางก็ แปดพันห้าร้อย เก็บปลายทางนะครับ สินค้านะครับ นี่นะครับ Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับพี่จะไม่เสียอะไรแล้วครับ เพราะว่า อ่า pre เนี่ยเราจะดูแลนะครับ เรารับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ย้ำนะฮะประกันตลอดชีพนะประกันตลอดชีพหมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงอ่าอะไรมันพังอะไรอย่างเงี้ย พี่สามารถส่งส่งกลับมาซ่อมฟรี แต่งเสียงฟรีนะครับ ตลอดชีพพี่จะเสียแค่ค่าจัดส่งนะฮะในกรณีเสียค่าจัดส่งก็ประมาณไปกลับประมาณสองร้อยสมมุติว่า อ่า ส่งไปแล้วนะครับ พี่บอกว่ามันตรงนี้มัน อันนี้ไปไม่นี่ไปเราจะแก้ไขให้ฟรีหรือว่ามันมีปัญหาอะไรเนี่ยครับ เราซ่อมให้ฟรีนะครับ เราย้ำนะครับว่าพี่จ่ายครั้งเดียวพี่จบอย่างสามทางมีไมค์ตัวเนี้ย สามทาง Storm Sound ตัวเต็มตัวเนี้ย ห้าพันเก้าพี่จ่ายยอดนี้แล้วพี่จบเลยนะครับห้าพันเก้าพี่จะซ่อมพี่อะไรพี่ก็เสียค่าส่งอย่างเดียวนะครับ ส่วน แปดพันห้าร้อย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะจะตัวท็อปเหมือนกันนะฮะก็รายละเอียดเนี่ยเสียงตัวนี้ก็จะละเอียดมาก ลูกเล่นก็จะมี ซี ดี หนึ่ง นะครับ ซี ดี สอง นะครับ แล้วก็ ชุด cross control มาเนี่ยครับเนี่ยครับช่องเบสนะครับ ช่อง mid ช่อง high ช่องแหลมก็สำหรับแหลมนะครับ กลาง horn แล้วก็เบสนะฮะแล้วก็มี boost นะครับ เราจะมี boost ให้ boost เพิ่มเสียงให้นะครับ แล้วพามาดูด้านหลังนะครับ ว่าด้านหลังเป็นยังไงกันบ้างสำหรับสามทางสี่ทางหรือว่าสองทางนะครับ นี่ครับ control สี่ way ตัวนี้นะฮะ อ่าด้านหลังก็จะเสียบไมค์หนึ่งไมค์สองไมค์สามไมค์สี่นะครับได้สี่ตัวนะครับ แล้วก็ mix in นะครับใครมี mix ก็เข้า mix in หรือว่าใครจะเข้า ซี ดี หนึ่ง ซี ดี สอง นะครับ ซี ดี หนึ่ง ซี ดี สอง นะครับเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็ ชุดแยกนี่ครับตัวนี้จะเป็นชุดแยกนะครับ master นี่จะเป็นรวมนะฮะทุกเสียงทุกอย่างจะออกรู master นะครับ แล้วก็จะแยก high นะครับแหลม mid high นะครับกลางแหลมนะแล้วก็ mid นะก็เป็นกลางนะครับ แล้วก็ low ก็คือเบสนั่นเองครับอ่าตัวกล่องสี่ทางนะครับ ด้านหลังจะเป็น รู jack phone ทั้งหมดนะฮะตัวนี้นะครับรู jack phone ทั้งหมด แล้วก็จะมี เอ ซี outlet ให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนสามทางที่มีไมค์นะครับไมค์จะเสียบข้างหน้าสองตัวนะฮะ ส่วนสามทางก็จะเข้าได้ทั้งแบบ อาร์ ซี เอ phone แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ส่วนขาออกนะครับก็จะเป็นแหลมกลางแล้วก็เบสเลยนะครับ มันจะไม่มีกลางแหลมให้นะฮะ แล้วก็รูออกก็จะเป็นทั้ง phone แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ phone เอ็กซ์ แอล อาร์ phone เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ และสำหรับสองทางจะเป็นนี่นะครับ sub จะอยู่ด้านหลังนะครับ ความถี่ volume นะฮะ ขาเข้านะครับจะเป็น อาร์ ซี เอ นะครับ ขาออกจะเป็น อาร์ ซี เอ นะครับ sub out รวมนะฮะ นี่ครับ sub แล้วก็ out รวมจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ก็ ใช้งานแบบไหนก็เลือกแบบนั้นอย่างเงี้ยงานเล็กๆนะครับ งานกลางแจ้งเล็กๆนะครับ power น้อยๆก็ใช้สองทาง ส่วนใครใช้สามทางก็ใช้ตัวนี้ ส่วนใครลงชุดใหญ่ก็แนะนำสี่ทางตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่ชอบกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาก็อย่างไอตัวสองทางที่มันถูกเพราะว่ามันมันมันเป็นการตีปริ้นจากโรงงานนะครับไม่ได้อ่าเราไม่ได้ประกอบเองนะครับ ก็ราคาจะอยู่แค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ สองพันห้าร้อย นะครับสำหรับสองทาง Storm นะ สองพันห้าร้อย เสียงดีนะครับไปดูในคลิปนะครับที่จัดชุดเนี่ยครับเป็นเซตเป็นอะไรเนี่ยครับจะใช้ตัวนี้นะฮะจะใช้ตัวนี้ที่อยู่ใน rack เนี่ยอะไร ส่วนตัวนี้ก็ขายไปเยอะแล้วนะครับสำหรับปรีคอสสามทางมีไมค์ห้าพันเก้าร้อยนะครับดูแลตลอดชีพนะครับ ราคานี้คือจ่ายแค่นี้แล้วก็เสียแค่ค่าส่งอย่างเดียวนะครับ เวลามีเสียมีปัญหาอะไรนะครับ นะครับ ใช้คำว่ารับประกันตลอดชีพนะ Storm by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับอยู่มหาลัยราชภัฏนครปฐมครับเยื้องๆกันนะครับห่างกันประมาณหนึ่งกิโลนะฮะอยู่ปากทางเข้าวัดวังตะกูนะครับ ก็สินค้าภายในร้านมีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นฮงเป็น horn เป็นตู้นะครับ เป็น mix เป็นไมค์ลอย power amp นะฮะ mix ดอกลำโพง ตู้ลำโพงนะตู้ลำโพงไปยันสุดนู่นเลยนะครับ เป็นโกดังเลยนะครับของเรานะฮะก็ สินค้าก็อธิบายรายละเอียดตามนี้นะครับ ใครชอบตัวไหนก็ทักเข้ามานะครับ เพจนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะพิมพ์ไปเลยนะครับ ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐม Facebook ก็ได้นะครับ ใน YouTube ก็ได้ส่วนเบอร์โทรก็โทรเบอร์นี้โดยตรงเลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ หรือจะ add ไลน์ก็ add เบอร์โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ นะครับ ก็ รายละเอียดที่แจ้งไปนะครับ สองทาง สองพันห้าร้อย สามทาง ห้าพันเก้าร้อย แล้วก็ สี่ ทาง แปดพันห้าร้อย ครับ สินค้ามันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยเพราะว่ายิ่งเยอะระบบมันก็ยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งแพงแล้วการรับประกันเราคือตลอดชีพนะครับ ใช้คำว่าตลอดชีพครับ เปิดเบาๆไฟก็ยังไม่ค่อยวิ่งนะครับ ก็เดี๋ยวตัดมานะครับ จะ test ไมค์ให้ฟังนะ ตัวนี้ก็จะมีชุด Echo นะไมค์หนึ่งนะฮะนี่ปรับเบสปรับแหลมนะ Echo Delay จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะ test การ test ไมค์ก่อน เดี๋ยวปิด Echo ก่อนก็ได้ครับ เปิดไมค์นิดนึง
เช็คหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองนะครับสำหรับ ตัวนี้นะฮะก็เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมนะฮะในการพูดไมค์นะฮะอันนี้เราพูดหน้าตู้เลยนะฮะก็เสียงชัดเจนนะฮะเสียงชัดเจนฮอนกลางแหลมนะฮะเดี๋ยวเรามาใส่เอ็กโคนิดนึง เช็คหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองนะฮะก็ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานเครื่องไฟนะฮะงานดนงาน เครื่องไฟขยายเสียงนะฮะโฆษกประกาศนะฮะพิธีการต่างๆนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะก็ใช้งานได้เลยนะฮะ แปดพันห้าร้อย นะฮะจ่ายเงินทีเดียวนะฮะสินค้ามีปัญหาส่งกลับมาที่ร้านจุดอินเตอร์นครปฐมนะฮะเราจะดูแลให้ตลอดชีพนะแบรนด์ Storm Sound System นะวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ
ที่เรามารีวิวนะฮะก็ง่ายๆครับเล่นไมค์ได้สี่ตัวนะครับเพราะว่าบางทีเราใช้พระสวดด้วยนะฮะพิธีกรอีกนะครับประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ว่าไม่ต้องการใช้ไมค์เยอะก็ตัวนี้สองตัวแล้วก็เดี๋ยวใกล้ๆนี้จะรีวิวรุ่นสามทางไม่มีไมค์นะครับตัวนั้นจะประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับเผอิญมันมีของแล้วนะครับแต่ว่ากล่องเรายังตีตาไม่เสร็จนะฮะ เราเคยทำไปล็อตหนึ่งแล้วตอนนี้กล่องมันหมดนะฮะมันก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ยครับสามทางไม่มีไมค์เดี๋ยวให้ดูหน้าให้ดูหน้าตา อ่าประมาณนี้นะครับสามทางไม่มีไมค์ราคา สามพันเก้าร้อย นะฮะ อ่าโลโก้จะตี Storm ตรงนี้แต่ตอนนี้อ่ากล่องเรามันหมดนะฮะเราก็เลยต้องเอากล่องยี่ห้ออื่นมาติมาทำก่อนนะครับเนี่ยครับก็ราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ แต่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้จะเป็นสามทางไม่มีไมค์ สามพันเก้าร้อย นะครับมันของมันของมันขาดตลาดจริงๆนะครับกล่องมันต้องสกรีนโรงงานมันทำไม่ทันนะส่วนไส้ในเราทำไม่หมดแล้วนะฮะเราก็เหลือรอประกอบแค่นั้นเองนะครับเยอะแยะมากมายนะครับสินค้าแบรนด์ Storm นะไม่ว่าจะเป็น power นะฮะ เอฟ เอ็กซ์ นะฮะตระกูล เอส เอฟ เอส ที นะฮะแล้วตระกูล ที ดี นะฮะตัวนี้ครับรุ่นพี่รุ่นรุ่นพี่ใหญ่นะฮะตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวยังไม่เคยแกะรีวิวนะครับยังอยู่ในห่อยังดีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้หน้ามีเนียมนี้หน้าดำก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามนะนี่ซี Channel ก็มีครับ Storm Sound System ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะ ก็ประมาณนั้นฮะส่วน Thunder Sound ก็มีนะฮะ Thunder Sound ปี Thunder Sound ก็ สามพันเก้าร้อย เหมือนกันนะครับก็ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันคลิปนี้ก็จะลาเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามกันมานะครับเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ครับครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ